สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนามแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sportbar Story ไปดูการโกงความตายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เกิดขึ้นในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าคว้า สาม แต้มมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะ พร้อมกับการเป็นฮีโร่ของสกอตต์แม็กโทมินีเราย้อนไปดูเกมคืนนั้นกันนะคะ รวมทั้งหลังเกมมีสถิติอะไรที่น่าสนใจ เทนฮากกุนซือของทีมว่าอย่างไรบ้างกับเกมนี้ รวมทั้งเหล่าบรรดาศิษย์เก่าของแมนยูพูดถึงเกมนัดนี้และอนาคตของทีมว่าอย่างไรบ้าง ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราย้อนไปดูเกมที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดกันก่อนนะคะ นี่เป็นเกมนัดที่ แปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เกมนี้แมนยูมาพร้อมกับความหวังว่าจะยุติฟอร์มแย่ แพ้คาบ้าน สอง นัดติดต่อกันทุกรายการ แล้วก็ยังได้แฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนจับมือกันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะขณะที่โซฟิยาน อัมราบัตก็ได้เล่นเป็นกองกลางคู่กับกาเซมิโร่ แนวรุกก็มีเมสันเมาส์ค่ะผนึกกำลังกัปตันบรูโน่ เฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด และราสมุส ฮอยลุนค่ะ เกมในครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบหก เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด ทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่ไบรอัน เอ็มบิวโมเลี้ยงบอลเข้าไปในเขตโทษทางฝั่งซ้าย ก่อนจ่ายเข้ากลางค่ะ แต่ว่าโดนนักเตะแมนยูนั้นสกัดบอลเด้งไปเข้าทางแมทเทียสเจนเซนยิงด้วยเท้าซ้ายจากกลางเขตโทษนะคะ อังเดรโอนาน่านายทวารปีศาจแดงล้มปัดบอลไม่ขาดค่ะ บอลเนี่ยไหลเข้าประตูไปทำให้ทีมเยือนขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ปีศาจแดงบุกหนักหวังทวงประตูคืนนะคะ โดยมีโอกาสทำเกมรุกทางฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดได้หลุดไปยิงในกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้าย แต่ว่าก็ถูกโทมัสตราโคซาล้มตัวเซฟเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิดแล้วค่ะ จบครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดบุกมานำแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะคะ แมนยูพยายามเปิดเกมบุกอย่างหนักหวังทำประตูตีเสมอแล้วก็ทำสำเร็จในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จากการยิงด้วยเท้าขวาในเขตโทษของสกอตต์แม็กโทมินีตัวสำรองที่ถูกส่งลงมานะคะช่วยให้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยตามตีเสมอสำเร็จ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด เกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นแล้วค่ะ เมื่อแมนยูพลิกแซงขึ้นนำจากจังหวะที่บรูโน่ เฟร์นันเดส เปิดฟรีคิกเข้าไปในเขตโทษ แล้วก็เป็นแฮร์รี่ แม็กควายที่หม่งชงไปให้สกอตต์ แม็กโทมิเนโขกทำประตูชัยช่วยให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ค่ะ จบเกมเจ้าบ้านแมนยูเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง จากชัยชนะในนัดนี้ก็ทำให้แมนยูลงสนามในลีกไป แปด นัดชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางนะคะ ที่สำคัญค่ะยังสร้างสถิติใหม่เกิดขึ้น ก็คือการที่แมนยูตกเป็นฝ่ายตามหลังจนถึงนาทีที่ เก้าสิบ แต่จบเกมด้วยชัยชนะค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะคะและนี่ก็เป็นครั้งที่ สาม ที่ปีศาจแดงเสียประตูแรกในบ้าน สี่ นัดติด โดย สอง หนก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ และ สองพันยี่สิบ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อนี่เป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกที่แมนยูทำได้เหมือนนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากการชนะบาเยิร์นมิวนิก สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเข้าสู่ช่วงทดเจ็บ แต่ว่ายังตามหลังอยู่ก่อนที่จะยิง สอง ประตูแซงชนะได้สำเร็จนะคะ ด้านฮีโร่ของทีมในนัดนี้แน่นอนว่าก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ค่ะที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เขาใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะทำสองประตูให้ทีมคว้า สาม แต้มมาได้สำเร็จ และนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่มีนักเตะทำสองประตูในช่วงทดเจ็บ ตั้งแต่สตีเวนเบิร์กไวน์ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะเลสเตอร์ เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะโดยแม็กโทมิเน่กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผย ผ่านทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นค่ะ ถึงคำพูดที่เฮดโค้ชของทีมอย่างเอริกเทนฮากพูดกับเขานะคะ ก่อนที่จะส่งลงมาในสนามแล้วก็ยิงไปสองประตูในช่วงทดเจ็บ คว้า สาม คะแนนที่สุดแสนจะเกินความคาดหมายว่าจริงๆเนี่ยในสนามตอนนั้นมันเสียงดังมากนะคะ เพราะว่าเสียงตะโกนของแฟนบอลตนก็เลยได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ละค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะพูดว่าลงไปยิงประตูให้ได้นะ และสิ่งที่เขาบอกเนี่ยตนก็สามารถทำได้ซะด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับแม็กโทมิเน่คือการดูสารคดีของเดวิดเบคแฮมใน Netflix ค่ะเล่าเรื่องราวตั้งแต่เด็กผ่านการเติบโตขึ้นมาในรั้วปีศาจแดงและความสัมพันธ์ต่อผู้คนในชีวิตของเขา ซึ่งมันก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะชุดปัจจุบัน ทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมจนสามารถยิงสองประตูสุดระทึกได้นั่นแหละค่ะ ทางด้านเอริกเทนฮากกุนซือของทีมเรียกว่ายกภูเขาลูกใหญ่ออกจากอกไปเลยนะคะ ไม่พลาดที่จะกล่าวชมฮีโร่ของทีมแล้วค่ะ แบบไม่มีเม้มเลยนะคะ หลังจบเกม เผยว่าตนเนี่ยบอกกับแม็กโทมิเน่ว่าให้ลงไปยิงสองประตู แฟนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นแมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ ดังนั้นเขาจึงเล่นเพื่อตราสโมสร เขามอบชีวิตและมอบทุกอย่างให้ทีม มันสามารถบ่งบอกได้อย่างมากมาย ในห้องแต่งตัวเองพวกเขาก็กลมเกลียวกันมากนะคะ ตนรู้สึกได้ว่าเกมนี้เรามีความแข็งแกร่งร่วมกับแฟนๆ แม้ว่าเราเนี่ยจะตกเป็นรอง แฟนๆ ก็ยังยืนเคียงข้างเรา พวกเขาทำให้เราเดินหน้าต่อ และในที่สุดพวกเขาก็ได้รางวัลตอบแทน ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ มันจึงทำให้สกอตได้อยู่ที่นี่ เขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ของเรา และเขาสามารถวิ่งเข้าไปในเขตโทษได้ คุณได้เห็นเขาเล่นกับเบอร์ลี่ เขาก็น่าจะได้เล่นกับพาเลสนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับป่วย จึงทำให้คนอื่นได้เข้ามาเล่นแทนที่ แต่ว่าเขาก็เป็นเหมือนนักเตะทั่วไปนี่แหละค่ะ ที่จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่ง ตนเนี่ยอยากมีนักเตะเหมือนสกอตต์แม็กโทมิเนในทีมนะคะ เขาต่อสู้ทุกนาทีในสนาม นักเตะแบบนี้แหละที่ทีมต้องการ อย่างไรก็ดีค่ะ สกอตต์แม็กโทมิเนก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนยูเนี่ยพร้อมจะขายออกจากทีมในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ โดยมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจ เสนอเงิน สามสิบ ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ขอซื้อกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีเมื่อเดือนสิงหาคม แต่ว่าแมนยูปฏิเสธค่ะ เนื่องจากว่าต้องการรับทรัพย์อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากนี้นะคะ เทนฮากเขายังเผยถึงปัญหาของทีมในช่วงนี้ คือความสม่ำเสมอที่ขาดหายไป ซึ่งกำลังเร่งแก้ไข แล้วก็ทำให้ถูกต้อง แล้วก็จะรีบกลับมาเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมออีกครั้งโดยเร็วที่สุด เกมนี้นอกจากแม็กโทมิเนที่ถูกยกย่องแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กควาย ปราการหลังอดีตกัปตันทีมแมนยู เป็นผู้เล่นอีกรายที่ได้รับการชื่นชมว่าเล่นได้ดีในเกมสุดระทึกนี้แหละค่ะ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขามักจะถูกจับตามองเป็นคนแรกๆของแมนยูแหละค่ะว่าเป็นคนที่สร้างความผิดพลาดนะคะ หากทีมทำผลงานไม่ดีก็มักจะถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่ว่าเกมนี้แฮร์รี่แม็กควายกลับมีส่วนสำคัญในการช่วยให้แมนยูคว้าชัยชนะ โดยเขาเป็นคนโหม่งชงให้กับสกอตต์แม็กโทมิเนทำประตูชัยด้วยล่ะค่ะ ซึ่ง อี เอส พี เอ็น ยู เค ก็เผยสถิติส่วนตัวของเขาไว้ดังต่อไปนี้นะคะ เขาชนะการดวลลูกกลางอากาศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาแย่งบอลได้สองครั้งและแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้หนึ่งครั้ง เรียกว่ายอดเยี่ยมทีเดียวแล้วค่ะ จากนั้นเราไปดูความคิดเห็นจากศิษย์เก่าแมนยูอย่างแกรี่เนวิล ตำนานแบ็คขวาของปีศาจแดงกันบ้างนะคะ เขามองว่าฟอร์มที่ไม่แน่นอนของแมนยูโดยเฉพาะอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของทีม ทำให้เขาเนี่ยกังวลใจแหละค่ะว่าทีมเก่าของเขาจะไม่สามารถจบ top five ของฤดูกาลได้ ซึ่งเมื่อ แปด สัปดาห์ก่อน เขาเองเนี่ยยังคิดนะคะว่าทีมน่าจะเป็น สาม อันดับแรกได้ แต่จากความจริงที่เห็นในตอนนี้ปัญหาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเลยค่ะ ซึ่งก็น่าจะเซฟได้ดีกว่านี้ดังนั้นจึงเป็นปัญหาหากว่าไม่รู้จักปรับตัว และไม่มีความแน่นอนมากพอก็จะสร้างปัญหาใหญ่ให้ทีมเลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะแมนยูมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในการออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเปิดบ้านพบกับโคเปเฮเกนจากเดนมาร์กต่อไปค่ะ